รออาทิตย์หน้านะคะ รอวันจันทร์นะกำลังหา ตอนใหม่อยู่ แล้วก็ดูตอน ดู Roblox รอก่อนแล้วกันนะคะ โอเค รอดค่ะ ต่อไปอันที่2ค่ะ ถ้าเกิน1นาที ถ้าเกิน5นาทีเราก็จะออกเลยนะคะ ถ้าเกิน10นาที เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าโทรศัพท์ YouTube เอ้ยช่อง YouTube เราไม่รองรับเกิน เท่าไหร่นะไม่รู้นะคะ รู้แค่ว่าอันนานๆนะไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะเราต้องหลบตรงนี้ใช่ไหมเพื่อน ห้ามตายเด็ดขาดเลยนะคะ สลับดูแบบนี้นะคะ เฮ้ยเฮ้ยมีการฉับกันด้วยอ่ะเมื่อกี้นี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีการวิ่งไล่ฆ่ากันด้วยอ่ะค่ะทุกคน เฮ้ยเอาไงเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรโอเค รอลิฟต์นะคะทุกคนระหว่างรอเราจะตัดเลยนะคะ อุ้ยนี่มันด่านเก่านี่ โอเคอยู่ตรงเดิมดีกว่าค่ะอยู่มุมเดิมค่ะ มันซ้ำแล้วเหรอคะทุกคนเปิดมาก็ด่านเก่าเลย น่าจะซ้ำแล้วแหละ ตอนนี้จำนวนเงินเราอยู่ที่ 2,042 บาทนะคะทุกคน เฮ้ยเสียงเคาะประตูมาแล้วค่ะ ไม่ต้องตกใจนะนี่พี่ดาเองนะคะพี่ดารินเอง ไม่ต้องตกใจ อุ้ย ฆ่ากระฉับฉับฉับมากเลยฆาตกรค่ะโอ้โห ฉับฉับเห็นไหมคะทุกคน โดดฉับเฮ้ยมันขึ้นข้างบนได้ด้วยเหรอ เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างเหรอ มันเข้าไปในลิฟต์แล้วนี่นะที่เราออกมาหลบอยู่ที่นี่ เฮ้ยน่ากลัว จะรอดไหมคะทุกคนวันนี้เราจะรอดไหมรอดค่ะ ระหว่างรอที่ลิฟต์ปิดนะคะเราจะตัดเลยนะกลับมาแล้วค่ะ นี่น่าจะเป็นด่านใหม่เนาะด่านใหม่ที่เราไม่ได้เล่นซ้ำเมื่อกี้นะคะ ด่านใหม่แหละหลบตรงนี้จะรอดไหม รอดูกันค่ะ เฮ้ย ลุ้นกันค่ะทุกคน เราต้องมาลุ้นกัน ทางที่ดีอะถือสีแดงไว้ดีกว่า เพราะเราจะได้วิ่งหลบ เฮ้ย มันมาแล้วค่ะ เฮ้ย ได้ยินไหมคะทุกคน มาแล้ว มันมาแล้ว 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 มันมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ มันมาแล้วค่ะ มาไวมากเลย เหตุการณ์มาไวมากค่ะ ขอโทษนะคะที่กรี๊ดแล้วคือมันเป็นอารมณ์คนกรี๊ดเนาะค่ะทุกคน ก็เข้าใจกันด้วยนะคะ เพราะเราก็กลัว แล้วยังไงเราก็รอดค่ะ ตัดไปเลยดีกว่าค่ะ ตัดคลิปค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน คลิปใหม่มาแล้ว ด่านใหม่มาแล้ว โอ้โห ออกไปได้แล้วค่ะ ออกไปแล้ว ออกไปได้แล้วนะทุกคน เราไม่มีอันกระโดดอ่ะ มีแต่อันวิ่งอ่ะ วิ่งเข้าไป เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมมันมืดจังอ่ะ สว่างแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มันต้อง เฮ้ย มันสีแดงแล้วค่ะทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อ แกนี่เข้ามาค่ะ แกนี่ค่ะ แกนี่ โอเค เฮ้ย ยังรอด ยังรอดอยู่ ตัดค่ะ ลิฟต์เปิดแล้วค่ะทุกคน ไปดูกันเลยว่าข้างนอกมีอะไรบ้างให้เรา จะต้องไปสำรวจ ตกใจหมดเลยเจ้าหมู ทำให้เราตาย อยู่ในคอกหมูเองจังนั้นน่ะ หลบอยู่ตรงนี้ก็ได้ ฉันหลบอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ มันคงจะเนียนอ่ะ โอ้โห เนียนมากค่ะทุกคน มองไงมองไม่เห็น แบบหลบๆนะคะ ก็น่าจะเนียนอยู่แหละ อันแดงๆมันโผล่ค่ะทุกคน นี่ไง เนียนไหม ใครเปิดไอ้แดงๆตรงนั้น แล้วก็ต้องอยู่กองนอนก็ได้ ไม่เป็นไร โอ้โห มีคนเยอะ มีคนเยอะ ไม่ปลอดภัยแน่ค่ะ ถ้ามีคนเยอะนะ โอเค รอดค่ะ ตัดค่ะ ตัด มาแล้วค่ะ ไม่ให้ทำอะไรอะไอ้ตรงเนี้ย ใครรู้ บอกเลยนะ เพราะว่าเราก็คงไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละค่ะ อ๋อ ให้ปีนเหรอ อ๋อ เราก็จะปีนได้เหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวไหม ขอโทษนะ อยากจะรู้ว่า คนที่เล่นกับเราวันนี้มีใครบ้างคอมเมนต์หน่อยละกัน เดี๋ยวจะไปอ่านทุกคลิปเลยเข้าใจไหมคะ โอเคนะคะเนาะ มีใครบ้างคอมเมนต์หน่อยนะคะ เราจะติดตามกลับค่ะ โอเค ไม่ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ทำไมตายอ่ะ เมื่อกี้เราเสียนะคะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ